Fyra, fyra, fem, sex, go!
โอ้ติดไฟแล้วค่ะ ร้อยได้ไหมลูกอืมเก่งจังเลยวะแล้วเดี๋ยวมามาผูกให้นะลูกนะเอามาเอาเดี๋ยวมามาผูกให้แล้วหนูก็ร้อยอันใหม่นะลูกนะโอเคไหมวิ่งแวงเอาวิ่งแวง
Uh, uh, bye bye.
สวัสดีค่ะทุกคนจ้าเข้าเดือนเข้าสู่เดือนธันวาคมแล้วเนาะจะใกล้เข้าสู่เทศกาลคริสต์มาสแล้วนะคะเอ่อเราก็จะประดับประดาต้นคริสต์มาสในบ้านนะคะทุกคนค่ะ
Sladden.
ตอนนี้ป๊าป๊ากับลูกกำลังช่วยกันนะ <laughs> กำลังช่วยกันประดับประดานะ
Var en till!
ป๊าป๊ากำลัง ต่อต้นคริสต์มาสอยู่นะคะเราซื้อเป็นแบบ
Koppla sladden här.
Var en till!
พลาสติกมาเนาะ
Var det en till, pappa?
คือ
Ja.
Var en till!
มันก็ใช้ได้ นานนะคะทุกคนค่ะไม่ไม่ไม่ต้องทิ้งนะคะ
Jag ska kolla, koppla här var sladden.
ซื้อซื้อต้นนี้ก็ใช้ได้เป็นปีเนาะหลายปีอะไม่ใช่เป็นปีขออภัยค่ะ
Var var det kvar?
อืม ปุ่นอะตัวป่วนก็
Var det kvar? Var det kvar då?
Ja, jag ska sätta upp.
ตัวป่วนก็จะช่วยพ่อนะคะทุกคนหนูหนูเอาขึ้นไม่ถึงหรอกลูกต้องให้ป๊าป๊าเอาขึ้นนะครับเพราะว่าป๊าป๊าตัวสูง <laughs> เดี๋ยวหนูค่อยห้อยห้อยไอ้ลูก
Här då.
ห้อยลูกประดับประดานะลูกนะโอ้อยากจะช่วยพ่อดู
Här.
Jingle bell jingle bell jingle all the way ฝรั่งหน่อย
Think about, think about,
ตัวป่วน
think all about.
What บ้านเราพื้นที่แคบนะคะทุกคนค่ะไปวางต้นคริสต์มาสอันนี้ก็กินพื้นที่ไปเนาะในกลางมันออกสิป๊าป๊า
Christmas!
<laughs> มันอ่ามันหุบเข้ากันไว้เนาะตอนเก็บไปเมื่อปีที่แล้วนะทุกคน
Oj.
เป็นยังไงคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะประดับประดาด้วยลูกไอเนี่ยลูกมงลูกไม้อะไรต่างๆนะคะมีเยอะอยู่แต่ว่ายังไม่ได้ออกมาเท
Kan du få upp?
Come on!
โอ้ตื่นเต้น
Come
ดูนะฝรั่งน้อย <laughs> เดี๋ยวให้ป๊าป๊าเอาขึ้นลูกหนูหนูเอาขึ้นไม่ได้หรอกหนูตัวเล็ก
Ten!
หนูแค่เอาไว้ห้อยห้อยลูกไม้ข้างล่างน่ะนะคะก็จะมีลูกต่างๆกลมเล็กกลมใหญ่สีสันนะคะ
Snurra.
อืม
Så. Måste man sätta den här. Oj.
Jingle bell, jingle bell, jingle all the bell. I wanna give a
ร้องให้มันจบลูกร้องแล้วรัวๆมั่วๆอะไร
Nej, jag vatten.
เอาสวยๆนะคะป๊าป๊า Vad heter det på svenska? Jag glömde.
Vilket?
Träd.
Julgran.
Julgran นะคะ
Björn.
ภาษาสวีเดนเรียกว่า julgran jul แปลว่าคริสต์มาสนะคะ gran ก็ไอเนี่ยต้นนี้แหละ
Jag måste hänga. Åh, vad hoppas jag det.
Julgran พูดยากๆนะคะทุกคนออกเสียงยาก ลิ้นเราไม่ไป <laughs> ป่วน ตัวป่วน เนี่ยหนูมาเอาไอ้หนูเอาลูกอันเนี้ยไปห้อยลูกแฮออสการ์เอาไปห้อยเลย
Jingle bell.
sätta på เลยลูก sätta på เลย เอาไปใส่ไปห้อย เลย
Sätta på.
โหย sätta på gran
Kran.
อ๋อเอาเอาไปห้อยที่ต้นไม้ไงลูก
Granen.
อ๋อยอยอ precis
Det pling.
เอาไปห้อยที่ ต้นไม้เลย
Var är det kvar?
อืม
Var är det kvar?
ห้อยเลยลูกห้อยเลยครับ ห้อยไปเลย
Kolla! Jag kan där hänger.
อืม ฝั่งนั้นเป็นมุมคอมพิวเตอร์ของป๊าป๊านะคะ <laughs> ส่วนมาม่าก็มีเอโน้ตบุ๊กเป็นของตัวเอง
Ah.
Hänga här.
แอง
Ah.
ใส่ดีๆลูก ใส่แล้วเราก็จะเปิดไฟนะลูกเนาะ เดี๋ยว
Ah, vad är det kopplat?
ตรงนั้นไม่ต้องมองนะคะทุกคนค่ะ มุมของเล่นออสการ์ ออสการ์ช่วยป๊าป๊า
Ja.
อืมเก่งเอาเดินดีๆชวนป๊าป๊าเนี่ยลูกพ่อกับลูกก็เดินไม่ถูกกันนะทุกคนค่ะ
Oj, vad bra du gör. Oj, bra det där.
ไม่ ดุกดิก
Ja, det går bra.
Och sätta här borta också.
มา
Jag var säker på att det åker här.
ออสการ์เอามาใส่ฝั่งนี้ด้วย ลูก
Sätta lite överallt.
<laughs> ไปไปหนักอยู่ฝั่งเดียวนะออสนะ เอาไปใส่อีกฝั่งนึงด้วยลูกคุณนะ นี่ตรงนี้ออส นี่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 ตรงนี้เออเก่ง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 
Oh, God,
อืมมันก็เก่งนะวะลูกผู้ใดวะเก่งจังเลย
Oj.
Ah.
อืมน้องติดไป
Klocka.
Krockar.
Oj!
หัวเราะสะใจฝรั่งน้อยหัวเราะสะใจป๊าป๊าเหรอลูกเอาไปใส่เลยดีเร็วๆช่วยป๊าป๊าทำให้มันเสร็จไวๆเร็วออสการ์ andra sidan Du måste sätta på andra sidan sätta
Sätta här borta. Ingen här, kolla.
เอาไปใส่ด้านอื่นด้วยสิลูกใส่มาข้างเดียวก็หนักข้างเดียวนะลูก นะ
Det är det.
Ja, det var fint.
อืม
Vad kan ha fint där? Vad kan vi ha fint? Där.
ทุกบ้านก็จะมีประดับต้นคริสต์มาสนะคะทุกคนค่ะ
Oj.
แล้วก็ประดับฟงประดับไฟนะคะ เดี๋ยววันหลังนะคะ Patcha จะออกไปทำคลิปตอนกลางคืนให้ดูนะคะ ว่าแต่ละบ้านแล้วก็ในเมืองตรงนี้เขามีประดับไฟกันแบบไหนบ้างเนาะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้ภาพสวยหรือเปล่านะคะ ทุกคน เพราะว่ากล้องมือถือเนาะ มันก็จะได้แค่เท่าที่ได้นั่นแหละ แต่ว่าแค่จะไปพาออกไปถ่าย แล้วก็ทำคลิปให้ทุกคนดูว่าในเมืองเขาประดับประดาอะไรบ้างนะคะ แต่เมืองที่เราอยู่นี่ ตรง commune เขาก็ประดับแค่ไฟอย่างเดียว
Röd.
Röd.
เขาเขาจะไม่มีพวก
Jag röd då.
Okej.
เอ่ออะไรนะเขาจะไม่มีพุ่มมงพุ่มไม้ที่เป็นรูปสัตว์ หรืออะไรอย่างอื่นเหมือนในเมืองใหญ่ๆนะคะ
Ja, så alla.
ทุกคนค่ะ ก็จะประมาณนี้ใกล้หมดแล้วลูกเอาเอาไปใส่ให้หมดนะครับ ใส่ให้ครบทุกด้านนะป๊าป๊าเอาใส่ให้หมดเลย มันจะได้สวยๆเวลาเราเปิดไฟนะคะ
Han trasig. Han trasig.
แย่งพ่อ
Äh.
เสร็จแล้วเราก็เตรียมตัวเปิดไฟนะลูกนะ ใส่ให้มันหมดนะ อืม ที่เมืองไทยเราตอนนี้ในกรุงเทพเนาะ ตามห้างสรรพสินค้าต่างๆ ก็จะประดับประดาต้นคริสต์มาสเหมือนกัน ประดับประดาไฟเหมือนกันนะคะ ทุกคนค่ะ อืม ฝรั่งนี่เขาจะให้ความสำคัญกับวันคริสต์มาสมากๆเลยนะคะ ก็เหมือนกับปีใหม่เรานี่แหละ เขาก็จะมีอาหารการกินนะคะ เขาก็จะมีทำอาหงอาหารอะไรอย่างเงี้ย อืม เดี๋ยวถึงวันคริสต์มาสนะคะ Patcha ก็จะทำคลิปให้ทุกคนดูอีกทีว่าอาหารอาหารของเขามีแบบไหนบ้างนะคะ แต่ว่า บ้านเราก็จะทำ
Och jag hänger där
Okej, jag ska lyfta dig.
เล็กๆค่ะไม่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 ใหญ่ โตไม่ไม่ทำอะไรมากมายนะคะ
Jag ska lyfta dig.
ทุกคนค่ะ อืม เอาอยากให้พ่อพาเอาใส่ข้างบน
Nej, men vad det?
ฝรั่งหน่อย
Ja, där uppe.
โอ้มันสูงใส่ถึงไหมล่ะอึ๊บ อึ๊บอึ๊บ <laughs> ไม่ต้องไปใส่ปลายยอดมันหรอกลูกเอ้ยฮะ
Nej, där går inte. Det går inte. Någon annanstans? Men du kan inte ta högst upp.
Jag kan inte.
เอาใส่ให้มันหมดเลยป๊าป๊า
Ta någon annanstans.
ดีใจไหมออส Är du glad, Oskar?
Jag är glad.
อ๋อ
Jag är glad och happy.
อ๋อ happy อ๋อเมื่อปีที่แล้ว เมื่อสองปีที่แล้วเนาะ นางก็ยังเด็กดูยังไม่ยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรหรอกทุกคน ดึงลากลงมา ดีแต่ไม่ล้มใส่หัวเนาะ <laughs> หมดแล้วลูกใกล้จะหมดแล้วใช่ไหมอืม เดี๋ยวป๊าป๊าก็จะเปิดไฟปึ๊บนะคะทุกคนคะอืมเสร็จแล้วประดับประดา ที่หน้าต่างเราก็มีติดดาวไปหนึ่งดวงค่ะติดดาวไปหนึ่งดวงนะคะทุกคนจ๋า
Jag inte slut nu.
โอ้ duktig เก่งมากๆเลยลูก
Slut nu. Bara fyra, fem, tre, go!
โอ้ติดไฟแล้วค่ะ เป็นยังไงคะทุกคนสวยไหมคะ
Är det okej? Bra.
ขอบคุณค่ะป๊าป๊า
Oj, han fel.
อืม
Ja.
ถ่ายแนว นอนเนาะถ่ายแนวนอน
Ja, titta.
ก็ได้แค่นี้แหละ
Bra där. Oh my god.
โอ้ โอ้ my god เก่งจังเลยสำหรับคลิปนี้นะคะ พวกเราครอบครัวเราก็ขอบ๊ายบายเพียงแค่นี้นะคะ ทุกคนค่ะ ออสการ์บ๊ายบายหน่อยครับลูก ออสการ์ครับบ๊ายบายครับลูกวิ่งไปไหนเราก็ไม่รู้
Hello. <laughs> Jingle bell, jingle bell, jingle.
ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ
Christmas, Christmas.
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Patcha and Oscar in Sweden ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะทุกคน
Christmas,
อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ
Christmas, Mama.
บ๊ายบาย
Christmas,
บ๊ายบายที่ลูก
Christmas, Mama.
เฮโด เฮโด โอ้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 ดีดาดีดา
Christmas. All about bell, all the Christmas kids.